สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกท่านก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle by Lawan จากเยอรมนีค่ะ เส้นทางที่พวกเราขับรถผ่านก็คือสะพานลอยรถไฟนั่นเองนะคะที่มีอายุเก่าแก่กว่า 131 ปีนั่นเองนะคะก็ลงไว้คลิปที่ผ่านมานะคะนี่เราก็มาถึงเมืองไฮเดลแบร์กนะคะ ก็ส่วนมากพวกเราก็จะใช้คำว่าไฮเดลเบิร์กนะคะแต่ว่าภาษาเยอรมันเขาก็ ใช้คำว่าไฮเดลแบร์กนะคะก็เป็นเมืองแห่งมหาลัยนะคะแล้วก็มีชื่อเสียงทางด้านประวัติศาสตร์นะคะก็ถือเป็นหนึ่งนะคะในเมืองที่สวยที่สุดในประเทศเยอรมนีนั่นเองนะคะ ความกลมกลืนของปราสาทเมืองเก่านะคะ และก็แม่น้ำท่ามกลางภูเขานะคะเมืองไฮเดลเบิร์กนี่ตั้งอยู่ แม่น้ำเน็คคานะคะอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเยอรมนีนะคะเป็นเมืองที่อยู่ในรัฐบาเดนนะคะ ค่ะแล้วก็เมืองไฮเดลแบร์กนี้นะคะก็จะเป็นเมืองที่ใหญ่อันดับ 5 ของรัฐนี้ด้วยนะคะ ค่ะเมืองไฮเดลแบร์กนี้ค่ะก็จะเป็นเมืองแห่งวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็เป็นที่ตั้งของมหาลัยที่เก่าแก่ที่สุดของเยอรมันค่ะแล้วก็มหาลัยอื่นๆอีกมากมายนะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังเป็นที่ตั้งของสถาบันวิจัย ในนิทรรศการอาคารนานาชาตินะคะก็คือ IBA นั่นเองนะคะ ค่ะที่เราเห็นอยู่ไกลๆก็คือปราสาทนะคะปราสาทของไฮเดลแบร์กนั่นเองนะคะแล้วก็จะมีแม่น้ำเนคคานะคะ ค่ะ สวยงามมากนะคะเมืองนี้สวยมากๆเลยจริงๆ ค่ะเมืองนี้ก็อยู่ห่างจากเมืองที่พี่ติ๋วอยู่จากเมืองมิเชลสตาร์นะคะพี่ติ๋วขับรถมาก็อยู่ที่ประมาณ53กิโลเมตรนะคะ ก็ไม่ไกลนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราชมข้างล่างเสร็จนะคะพี่ติ๋วจะพาขึ้นไปชมที่ปราสาทด้วยนะคะในคลิปนี้นะคะม้วนเดียวจบเลยนะคะ ค่ะเนื่องจากว่าวันนี้นะคะก็มีทั้งแบบฝนนะคะก็มีฝนลงมานะคะแล้วก็คือเป็นวันหยุดด้วยนะคะก็สถานที่จอดรถแทบไม่มีนะคะพี่ติ๋วก็จอดได้แป๊บเดียวตอนนี้ก็เลยคือไม่ได้เดินข้ามฝั่งเลยนะคะไว้โอกาสหน้านะคะพี่ติ๋วจะพามาเดินนะคะ ค่ะก็เราชมวิวแม่น้ำนะคะของเมคคานะคะแล้วก็ ชมฝั่งตรงกันข้ามนะคะที่เป็นปราสาทนะคะตอนนี้เรือสำราญกำลังล่องมาพอดีนะคะพี่ติ๋วก็ ค่ะถ่ายคลิปได้นิดหน่อยนะคะเพราะว่าเป็นห่วงเรื่องที่จอดรถด้วยนะคะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่จะมานะคะก็มาเที่ยวนะคะก็ค่าตั๋วขึ้นรถรางนะคะเที่ยวชมขึ้นไปชมปราสาทก็อยู่ที่ประมาณ10 ยูโรนะคะ ส่วนพี่ติ๋วเอารถมาก็ไปจอดนะคะข้างบนนะคะก็เสียที่คือเราไปหยอดตู้นะคะ เอาเหรียญหยอดนะคะ พี่ติ๋วก็หยอดไปที่3ยูโรนะคะเขาก็ได้ประมาณชั่วโมงกว่านะคะที่เข้าประชมปราสาทนะคะเขาให้เวลานะคะ ค่ะเนื่องจากว่าสถานที่จอดรถฝั่งตรงข้ามนะคะก็ คือเราก็ต้องระวังนะคะถ้าโดนปรับก็โดนปรับเยอะนะคะก็เลยตัดสินใจนะคะขึ้นเขานะคะเพื่อจะไปชมปราสาทด้วยกันพร้อมๆกันเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะอันนี้ก็คือสวนด้านหลังของปราสาทนะคะพวกเราขับรถขึ้นมาชั้นบนนะคะก็จะมีที่จอดรถนะคะสำหรับ นักท่องเที่ยวที่เอารถมานะคะ ก็ใช้ เหรียญหยอดตู้นะคะก็ถือเขาก็จะให้ เวลาเรามานะคะว่าเราใช้เวลาเท่าไหร่ ตอนนี้พวกเราก็เข้ามาถึง ข้างนอกปราสาทนะคะแต่วันนี้พี่ติ๋วไม่เข้าชมด้านในนะคะเพราะว่าเขาต้องมีการตรวจด้วยนะคะตรวจทั้งเชื้อนะคะแล้วก็ต้องไปเข้าคิวนานนะคะพี่ติ๋วเวลาไม่พอแล้วก็แถม ดูท่าทางฝนจะตกด้วยนะคะก็เลย ดูแต่ภายนอกก่อน ค่ะปราสาทแห่งนี้นะคะก็เป็นสิ่งก่อสร้างจากยุค เรอเนซองส์นะคะที่สำคัญที่สุดในตอนเหนือของเทือกเขาแอลป์นะคะแต่ว่าไม่ปรากฏหลักฐานว่าปราสาทนี้สร้างขึ้นตั้งแต่เมื่อใดนะคะแต่ว่าปราสาทนี้ประมาณ1,000 กว่าปีแล้วนะคะ ดูซากปรักหักพังค่ะเก่าแก่มากเลยจริงๆค่ะ วันนี้นะคะดูถ้า นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยเข้าไปดูในตัวปราสาทนะคะส่วนมากก็จะเดินกันอยู่รอบนอก เพราะว่ามีการตรวจเชื้อนะคะ ก็ทุกคนก็ไม่อยากตรวจนะเนาะเพราะว่ามันเสียเวลานะคะแล้วก็ต้องเข้าแถว ไปทีละเป็นทีมนะคะก็เลยมันรู้สึกเสียเวลานะคะไว้ ช่วงโอกาสดีๆกว่านี้นะคะพี่ติ๋วก็เดี๋ยวจะมาใหม่นะคะ ค่ะจากข้างบนนะคะเรามองเห็นมุม ด้านล่างของ เมืองนะคะแล้วก็เห็นสะพานเก่าแก่นะคะแล้วก็แม่น้ำนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะเห็นหลังคาแดงๆค่ะวิวนี้สวยมากค่ะ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวมากมายนะคะ ก็ไม่ขาดสายนะคะ ทั้งที่วันนี้ก็อากาศอึมครึมนะคะ ก็มีทั้งฝนประปรายด้วยนะคะ ค่ะ ข้างบนนี้ก็จะมีเป็นร้านอาหารด้วยนะคะ แล้วก็มี ร้านของที่ระลึกด้วยนะคะ ค่ะ พวกพี่ติ๋วก็ได้แต่ เดินนะคะ ภายรอบนอกของปราสาทนะคะ ไม่ได้เข้าไปข้างในค่ะ ค่ะท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ